สวัสดีค่ะ สวัสดีเย็นวันศุกร์นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ที่ดินแบ่งขายที่ใกล้กับโรงเรียนสองภาษาบ้านฉางนะคะ วันนี้มาในบรรยากาศเย็นๆนะคะ เพราะว่าที่นี่บรรยากาศดีมาก แล้วก็ลมพัดสบายๆค่ะในช่วงเย็น เราก็เลยจะชอบมาที่นี่และอีกอย่างหนึ่งที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็เป็นที่ดินที่แบ่งขาย ซื้อที่ดินแปลงใหญ่มาเพื่อจะแบ่งขายนะคะ ก็เลยจะมาที่นี่บ่อยๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ แปลงนี้เป็นแปลงที่แนะนำแล้วก็อยากจะให้ท่านไหนที่สนใจในเรื่องการลงทุนที่ดินค่ะ แนะนำแปลงนี้ซื้อเก็บไว้นะคะ มีกำไรตั้งแต่ตอนซื้อเลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้รับประกันเลยค่ะ ก็วันนี้เรามาคุยเรื่อง เตรียมตัวอย่างไรในการที่เราจะไปสำรวจที่ดินหรือจะไปดูที่ดินนะคะสำหรับท่านไหนที่ ชอบในเรื่องของการดูที่ดินในเรื่องของการลงทุนที่ดิน หรือแม้กระทั่งการแบบซื้อที่ดินเก็บ หรือซื้อที่ดินไปสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆค่ะก็อาจจะมีประสบการณ์อยู่แล้วบ้างนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยที่เรามาคุยกันวันนี้ค่ะหนูก็จะแชร์ประสบการณ์ที่เป็นส่วนตัวนะคะ ว่าเวลาที่ไปดูที่ดินหนึ่งแปลงอะค่ะ ก่อนที่เราจะตัดสินใจหรือการที่เราจะไปเลือกว่าเราจะไปดูที่ดินแปลงไหนอะเรามีข้อมูลอะไรบ้างในการที่เราจะไปดูนะคะ อย่างแรกเลยที่เราจะต้องรู้เลยว่าที่ดินเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะคะ แรกคือพิกัดหนึ่งง่ายสุดเลยก็คือพิกัดหรือตำแหน่งที่ดินนะคะ เพราะว่าการที่เราจะซื้อที่ดินแปลงไหนเนี่ยค่ะ การรู้ตำแหน่งพิกัดอ่ะมัน จะทำให้เพิ่มความน่าสนใจให้กับเราได้บ้างนะคะ คือความหมายคือตำแหน่งหรือพิกัดของที่ดินนะคะ ถ้าเรารู้ล่วงหน้าเนี่ยเราก็จะทำการบ้านเราควรจะต้องทำการบ้านไปก่อนยกตัวอย่างเช่น เวลาที่มีนายหน้ามาเสนอ หรือเวลาที่เราไปเจอในโพสต์ต่างๆ ว่าเขาขายที่ดินนะคะ เราต้องถามคำถามแรกเลยคือพิกัดอยู่ตรงไหน location อยู่ตรงไหน เพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่าเราจะต้องไปเช็คว่าหนึ่ง บริเวณข้างเคียงที่ดินแปลงนั้นนะคะมันมีอะไรบ้าง ที่น่าสนใจ รัศมี 1 กิโล 2 กิโล 3 กิโลเมตรแบบนี้ค่ะ มันใกล้อะไรบ้าง ในสมมุติว่าเราอยากได้ที่ดินเพื่อจะทำบ้าน บริเวณแถวนั้นมันส่งเสริมให้เราจะทำบ้านได้ไหม บริเวณเหล่านั้นมันจะอำนวยความสะดวกให้การสร้างบ้านของเรามันทำง่ายมากยิ่งขึ้นหรือไม่อะค่ะ อย่างนี้ก็คือมันเลยทำให้แบบทุกครั้งที่เวลาจะรอก่อนที่เราจะไปดูที่ดินเนาะเราก็ต้องรู้จักพิกัดรู้จักทำเลก่อน แต่ว่าก็ไม่ได้ทุกครั้งนะคะ ที่เราจะสามารถทำได้นะ เพราะว่าที่ดินบางแปลงอ่ะเป็นที่ดินที่ผ่านนายหน้ามา บางทีนายหน้าอาจจะไม่ได้ส่ง location ให้กับเรา เพราะว่าโอเคราคามันเป็น มันเป็นเหมือนว่าในหน้าบางท่านนะคะก็อยากจะพาเราไปดูเอง อยากจะมีเป็นคนพาไปดู อยากจะไปเป็นคนที่จะไปแนะนำที่ดินให้กับเรา อยากที่จะไปอธิบายที่ดินให้กับเรา ซึ่งมันก็โอเคไม่ผิดอะค่ะเป็นหน้าที่ของนายหน้าอยู่แล้วเนาะเหมือนตัวเรนูเองเวลาที่จะนำเสนอลูกค้า ถ้าเกิดแปลงไหนที่เราเป็นนายหน้าแล้วเกิดแปลงนั้นมีนายหน้าหลาย ๆ คนนะคะ เราก็จะเลี่ยงปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นกับเราเองอะโดยการที่เราต้องบอกลูกค้าว่าเออเดี๋ยวเราพาไปดูนะ แบบนี้เราก็อาจจะไม่ได้ให้ตำแหน่งลูกค้าไปเนาะแต่ว่าถ้าแปลงไหนที่เราเป็นของเราเอง เราก็จะยินดีให้ตำแหน่งลูกค้าไปเลย ให้พิกัดลูกค้าไปเลยค่ะ เพราะว่าข้อดีของการให้พิกัดไปอะค่ะ คือลูกค้ามีอิสระในการที่เขาจะเลือก ลูกค้ามีอิสระในการที่เขาจะดูทำเลรอบๆ ถึงบางครั้ง บางคราวนะคะ อาจจะเป็นผลเสียสำหรับลูกค้าเองเนาะเพราะว่า ไม่คุ้นชินกับบริเวณรอบข้าง เขาอาจจะไปเจอแล้วเขาอาจจะตัดสินใจด้วยตัวเขาเองโดยที่ไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงอะค่ะมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะในการที่เราจะส่งตำแหน่งให้กับลูกค้าไปดูเองอะค่ะซึ่งก็ไม่ผิดแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะคะอย่างเราเองตัวเรนูเองอะค่ะถ้าสมมุติจะซื้อที่ดินแปลงไหน เราได้ข้อมูลมาจากใครโอเค เราก็จะผ่านคนนั้นเลย ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นนายหน้าหรือเป็นเจ้าของอะค่ะเราจะขอข้อมูลอะไรเขามา เราก็จะต้องผ่านเขาอะค่ะเพราะว่าเราถือว่าเป็นจรรยาบรรณของการซื้อขายที่ดินอะเนาะก็โอเค ทีนี้ในเรื่องของตำแหน่งอะค่ะอันแรกตำแหน่งหรือพิกัดของที่ดินนะคะอย่างน้อยก่อนที่เราจะไปดูที่ดินนะคะเราจะได้หนึ่งง่ายง่ายสุดเลยคือ ทางเข้าออกแปลงที่ดินมันเป็นทางไหน มันเข้าได้กี่ทาง มันไปตรงไหนได้บ้าง ถนนมันกว้างแค่ไหน บริเวณรอบข้างเป็นอะไร มีบ้านพักอาศัยอยู่มากไหม สมมุติเราจะซื้อทำบ้าน ตรงนั้นมีเพื่อนบ้านหรือยังเปลี่ยวหรือเปลี่ยวไหมอะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าถ้าเราจะสร้างโรงอพาร์ตเมนต์แบบนี้ค่ะ ที่ดินแถวนั้นมันมีเป็นชุมชนไหม มันเป็นเส้นทางผ่านไปยังไหนได้บ้าง มันเป็นซอยตันหรือไม่แบบนี้ค่ะ การที่เราเห็นตำแหน่งเห็นพิกัดของแปลงที่ดินก่อนเนี่ย มันจะทำให้เกิดความน่าสนใจในที่ดินแปลงนั้นได้มากมากขึ้นนะคะ ถึงแม้มันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดเนาะ อันนี้คือข้อแรกนะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งของการที่เราเห็นพิกัดอะค่ะ เราก็จะสามารถเช็คได้ว่าบริเวณแถวนั้นอะผังสีเป็นอะไร ผังเมืองอะค่ะเป็นสีอะไร
ขออภัยทีนะคะเมื่อกี้สัญญาณหลุดไปค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ ก็ วันนี้ก็มาคุยกันเรื่องของการเตรียมตัวในการที่เราจะไปนะคะก็ ข้อแรกที่เราบอกไปแล้วนะคะตั้งแต่ไลฟ์อันแรกนะคะ ก็คือว่าการที่เราจะไปดูที่ดินน่ะสิ่งแรกที่สำคัญมากก็คือตำแหน่งของที่ดินเนาะหรือว่าพิกัดของที่ดินนั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็นพิกัดโดยรวม หรือพิกัดตำแหน่งที่ดินที่แท้จริงนะคะ เพราะว่ามันจะส่งเสริมให้ที่ดินแปลงนั้นของเราอะค่ะ มันน่าสนใจหรือไม่สำหรับกรณีที่เราจะซื้อเนาะอย่างน้อยเราได้เห็นบริเวณรอบข้าง อย่างน้อยเราได้เห็นบริเวณแบบว่าเพื่อนบ้านข้างเคียงเป็นอย่างไร สภาพแวดล้อมเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็มันใกล้เคียงกับสิ่งที่เราสนใจหรือไม่ มันใกล้เคียงกับวัตถุประสงค์ที่เราต้องการหรือไม่แบบนี้ค่ะ ซึ่งเรื่องของตำแหน่งของที่ดินเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะไม่ว่าเราจะเป็นคนซื้อเองหรือเป็นคนที่จะขายที่ดินเนาะบางที บางครั้งบางคราวอะค่ะการที่เราส่งตำแหน่งให้กับลูกค้าไปก่อนเนี่ยแม้ว่ามันจะเป็นทั้งข้อดีและข้อด้อยอะนะคะแต่ว่าให้มองเป็นข้อดีดีกว่านะคะเพราะว่าลูกค้าสามารถที่จะ พิจารณาที่ดินได้อย่างอิสระแล้วก็สามารถเลือกไปดูที่ดินได้อย่าง สบายใจคือสามารถไปดูได้หลายๆรอบอะค่ะเพราะว่าการดูที่ดินหนึ่งแปลงอะค่ะเชื่อได้เลยค่ะว่าแม้ว่า ที่ดินอะมันอาจจะมีบางคนอาจจะเคยได้ยินนะคะว่า คนที่ใช่เมื่อไปเจอแล้วก็จะชอบเลยแบบนี้ค่ะแต่ในบางครั้งในความเป็นจริงแล้วที่ดินทุกๆแปลงกว่าที่ลูกค้าจะตัดสินใจอะค่ะลูกค้าต้อง มั่นใจได้เลยค่ะว่าลูกค้าต้องผ่านการวนเข้าไปดูหลายๆรอบไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าตอนกลางวันหรือตอนเย็นแบบนี้ค่ะหรือบางครั้งครั้งแรกอาจจะไปดูเองครั้งที่สองอาจจะพาครอบครัวไปดูครั้งที่สามอาจจะพาพ่อแม่ไปดูหรือญาติพี่น้องที่สนิท ที่พอจะให้คำแนะนำได้แบบนี้ค่ะไปดูซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับลูกค้าเนาะเพราะว่าการที่เขาซื้อที่ดินแต่ละแปลงเนี่ยมันเป็นเงินทุนที่ค่อนข้างเยอะเขาตัดสินใจเขาก็ไม่อยากจะพลาดใช่ไหมคะดังนั้น การที่เรามีตำแหน่งหรือมีพิกัดให้เขาก่อนนะมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีเนาะหรือตัวเราเองอะค่ะถ้าเรารู้ตำแหน่งก่อนเรารู้พิกัดก่อนของแปลงที่ดินค่ะการเลือกการตัดสินใจของเราเนี่ยมันก็จะ ทำได้ง่ายขึ้นเพราะบางครั้งเราไปดูสถานที่จริงแล้วเราก็เข้ามาดูใน Google Map หรือมาดูใน Google Earth อีกรอบหนึ่งอะค่ะว่าบริเวณแถวนั้นมันเป็นที่ต่ำหรือที่สูงมีโอกาสน้ำท่วมหรือไม่มีโอกาสเจริญเติบโตไปแบบไหนแบบนี้ค่ะซึ่งการดู พิกัดตำแหน่งเป็นสิ่งสำคัญนะคะการสำรวจที่ดินข้อแรกเลยนะคะ ข้อที่2ที่เราจะต้องเตรียมในการที่จะไปดูที่ดินก็คืออะไร ก็คือ รูปแปลงของ ที่ดินนะคะรูปแปลงในที่นี้ก็คือเป็นรูปตามโฉนดนะคะว่ารูปแปลงที่เขาจะขายหรือที่เราสนใจอะค่ะมันเป็นลักษณะไหนเป็นสี่เหลี่ยมเป็นห้าเหลี่ยมเป็นหกเหลี่ยมหรือเป็นแบบไหนอะค่ะซึ่งการที่เราเห็นรูปแปลงค่ะอย่างน้อยค่ะเราไปถึงหน้าแปลงแล้วอะเราก็จะได้รู้ว่า รูปแปลงที่เราสนใจตรงนั้นนะคะมันมีทิศไปด้านไหน แม้ว่าในรูปแปลงอ่ะสมมุติว่าครั้งแรกเนี่ยเจ้าของที่คนขายไม่เห็นหน้าไม่ให้หน้าโฉนดเราเนาะแต่การที่เรารู้รูปแปลงที่ดินอ่ะรูปแผนที่ที่ดินมันที่มันตรงกับโฉนดนะคะเราก็จะได้รู้ได้ว่าถ้าสมมติเราซื้อมาเพื่อจะทำประโยชน์เพื่อทำสิ่งปลูกสร้างต่างๆเราจะวางแผนได้อย่างไรมันจะมองภาพได้ล่วงหน้าได้แล้วเวลาไปดูที่จริงอะค่ะที่ดินจริงอะค่ะมันจะได้แบบเกิดไอเดียที่มันไปสอดคล้องกับความคิดตั้งแต่ครั้งแรกก่อนที่เราจะไปดูที่ดินนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของ รูปแปลงที่ดินเนาะและสองก็คือ ในรูปแปลงที่ดินนะคะ การที่เราได้ทราบมาก่อนว่ารูปแปลงเป็นแบบไหนค่ะอย่างน้อยๆค่ะมันจะเกิดไอเดียสำหรับเราว่าถ้ารูปแปลงมันไม่ใช่สี่เหลี่ยมหรือมันอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมที่ยังไม่ดีพอนะคะ เราจะได้มีข้อไปต่อรองราคากับเจ้าของที่หรือบางครั้งถ้าเราเป็นคนขายเราก็อาจจะใช้จุดนี้เป็นจุดขายหรือจุดลดราคาให้กับลูกค้าได้แบบนี้ค่ะนี่ก็คือเป็นเรื่องของ ข้อที่2ก็คือรูปแปลงที่ดินเนาะข้อที่3ก็คือทิศทางของหน้าแปลงนะคะว่าทิศทางของหน้าแปลงมันไปด้านไหนทิศตะวันออกหรือทิศตะวันตกหรือทิศอะไรก็แล้วแต่ค่ะซึ่งการที่เรา ทราบหน้าทิศไปก่อนเราจะได้รู้ได้ว่าถ้าสมมุติเราสร้างซื้อแปลงนี้มาเนี่ยเราจะสร้างสิ่งปลูกสร้างที่ตรงใจเราอะเราจะทำได้ไหมหรือถ้าเราชอบที่ดินแปลงนั้นจริงๆเราจะมีการปรับเปลี่ยนสิ่งปลูกสร้างของเราภายในเป็นแบบไหนนะคะซึ่งทิศเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะในการ ลูกค้าใช้เป็นปัจจัยในการเลือกที่ดินค่ะแล้วก็นอกจากทิศแล้วอันที่3ใช่ไหมคะอันที่4ก็จะเป็นเรื่องความกว้างของหน้าแปลงที่ดินค่ะ ความกว้างของหน้าแปลงอ่ะบางท่านอาจจะไม่ให้ความสำคัญแต่ว่าในเรื่องของเวลาที่เราซื้อที่ดินความกว้างของหน้าแปลงก็มีผลเหมือนกันมีผลต่อราคามีผลต่อการตัดสินใจ มีผลต่อความประทับใจแรกในการที่เราจะไปดูที่ดินนะคะอย่างเช่นตัวเมย์เองนะคะ ชอบซื้อที่ดินที่จะมาแบ่งขายเนาะใช้คำว่าแบ่งขายดีกว่าคืออาจจะแบ่ง2แปลง3แปลงก็แล้วแต่ค่ะแต่การที่เราซื้อที่ดินมาแบ่งขายนะคะอย่างที่บอกก่อนหน้านี้ไลฟ์ก่อนหน้านี้บอกว่าต้นทุนหลักในการที่เราจะแบ่งที่ดินก็คือต้นทุนในการทำถนนกรณีที่แปลงมันไม่ได้หน้าแปลงที่กว้างเนาะแต่ถ้าหน้าแปลงมันกว้างต้นทุนตรงนี้มันถูกตัดไปเลยดังนั้นถ้าเราเจอที่ดินแปลงไหนที่มีหน้าแปลงที่ติดถนนกว้างที่สุดนะคะมันจะเป็นข้อดีสำหรับเรามันจะสามารถ จัดสรรที่ดินได้ดีแล้วก็แบ่งสรรปันส่วนที่ดินได้อย่างง่ายนะคะถ้าเกิดใครเจอที่ดินแบบนี้ก็ลองต่อราคาดูนะถ้าเกิดว่าปัจจัยอื่นๆมันส่งผลให้ เราชอบที่ดินแปลงนี้นะคะ ถือว่าที่ดินที่มีหน้าแปลงกว้างความกว้างของ แปลงที่ติดหน้าถนนนะคะกว้างมันก็จะเป็นข้อดีสำหรับทั้งกับเราทั้งในปัจจุบันและในอนาคตนะคะก็คือถือว่าเวลาที่เราซื้อที่ดินแปลงนึงไม่ว่าจะเป็นแปลงเล็กหรือแปลงใหญ่อะค่ะแปลงเล็กก็ประมาณ100ตารางวาแบบนี้ใช่ไหมคะกรณีที่มันมีหน้าแปลงกว้างอย่างเช่นอาจจะกว้างที่25หรือ30เมตรแบบนี้ค่ะ อนาคตเราแบบว่าอาจจะแบบเดือดร้อนเรื่องเงินหรือว่าอยากจะแปลงที่ดินแปลงนี้ไป แปลงที่ดินตรงนี้ไปเป็นเงินนะคะเราสามารถแบ่งครึ่งขายไปก่อนได้แล้วก็เก็บบางส่วนไว้ได้คือมันทำได้ง่ายถูกไหมคะเพราะว่ามันมีหน้าแปลงที่กว้างเวลาที่เราจะแบ่งเราไม่ต้องเสียดายหน้าแปลงแบบนี้ค่ะนี่ก็คือเป็นเรื่องของ ข้อดีของหน้าแปลงที่กว้างนะคะสำหรับตัวเราเองก็อาจจะคนอื่นอาจจะมีไอเดียแบบนึงนะคะเราจะชอบแปลงที่มันมีหน้าแปลงกว้างประมาณนี้ค่ะก็คือเป็นเรื่องปัจจัยที่ก่อนที่เราจะไปดูที่ดินเราจะต้องรู้อะไรบ้างเนาะคือเรารู้คร่าวๆไปก่อนนะคะว่าเวลาที่เราไปดู สภาพแวดล้อมจริงนะคะเราค่อยมาประมวลผลเอาเพราะบางทีอะค่ะ รูปภาพที่เราเห็นในโพสต์หรือสิ่งบอกเล่าต่างๆสำหรับคนขายที่ตอบเรามาที่บอกกล่าวเรามาค่ะเวลาที่เราไปดูของจริงอะบางทีมันอาจจะต้องแบบ เอามาผสมผสานกันด้วยเนาะเพราะบางทีแบบว่า เขาอาจจะพูดมากเกินพูดเยอะเกินไปไม่ใช่พูดมากพูดเยอะเกินไปเกินจริงหรือบางทีอาจจะพูดน้อยเกินไปหรือบางทีบางมุมอาจจะไม่ได้พูดถึงแบบนี้ค่ะการที่เรามีข้อมูลเหล่านี้ไปก่อน เวลาเราไปดูที่ดินจริงนะคะเราก็จะได้เห็นภาพความเป็นจริงว่าสิ่งที่เรามโนไว้ในใจหรือเราคิดไว้ในใจ หรือสิ่งที่เราได้ข้อมูลมาก่อนล่วงหน้าที่เวลาไปดูของจริง มันเป็นแบบไหนมันใกล้เคียงกับสิ่งที่เราคิดไว้ไหม แน่นอนค่ะเวลาเราไปดูที่ดินถ้าเราไม่มีข้อมูลอะไรเลยในหัว แล้วไปดูของจริงนะคะเราจะบอกบางทีเราจะไม่มีคำถาม เราจะไม่มีคำถามหรือคำถามมันจะเกิดมาแบบน้อยมากแต่ถ้าเรามีข้อมูลเตรียมข้อมูลไปก่อนไม่ว่าจะเป็นพิกัดไม่ว่าจะเป็นรูปแปลงทิศ ความกว้างแบบนี้ค่ะเรารู้ข้อมูลไปก่อนเวลาเราไปดูที่ดินจริงนะคะมันจะเกิดคำถามเกิดขึ้นแล้วเราจะมีเรื่องไปต่อรองราคาเจ้าของที่ได้แบบนี้ค่ะหรือถ้าเราเป็นคนขายเรามีข้อมูลเหล่านี้เราจะได้สามารถอธิบายให้ลูกค้าได้ อย่างชัดเจนแล้วก็ละเอียดไปเลยนะคะนี่ก็คือเป็นเรื่องของ เตรียมตัวอย่างไรก่อนจะไปดูที่ดินนะคะเพื่อให้การไปดูที่ดินของเราเนี่ยมันทำให้เราตัดสินใจได้เร็วขึ้นง่ายขึ้นนะคะเพราะว่าที่ดินทุกๆแปลงในบางพื้นที่นะคะ เราไม่มีโอกาสในการที่ เราเรียกได้ว่าเรามีเวลาไม่มากในการที่จะ พิจารณาและตัดสินใจเพราะว่ามันเป็นที่ดินที่มัน มีความต้องการเยอะเป็นที่ดินที่มี คนต้องการเยอะแบบนี้ถ้าเราใช้เวลาตัดสินใจนานเวลาแบบที่นี่ที่ข้อนานบางที เราอาจจะโดนคนอื่นซื้อไปก่อนเราแบบนี้ค่ะดังนั้นเวลาก่อนที่เราจะไปดูที่ดินถ้าเรามีทำการบ้านไปก่อนรู้ข้อมูลก็เข้าไปก่อนแล้วไปดูอะค่ะการตัดสินใจมันจะเร็วขึ้นแล้วมันจะง่ายขึ้นนะคะสำหรับการที่ดิน แล้วก็ ค่อยว่ากันอีกทีการต่อรองราคาเงื่อนไขการจ่ายแบบนี้ค่ะก็เป็นเรื่องรองไปแล้วนะคะแต่ว่า ไม่ใช่เรื่องรองแบบนั้น หลังจากที่เราเห็นข้อมูลที่ดินจริงๆชัดเจนแล้วหลังจากที่เรามีประเด็นไปคุยกับเจ้าของที่อย่างชัดเจนหลังจากที่เรารู้แล้วว่า เราจะใช้ข้อไหนในการต่อรองราคาประมาณนี้ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องของการ เตรียมข้อมูลเนาะก่อนที่เราจะไปดูที่ดินค่ะเพราะว่าตัวเราเองเจอลูกค้าหลายๆแบบเนาะ คือเราเป็นคนขายด้วยเราเป็นคนซื้อด้วยค่ะตัวเราเองเวลาที่เราจะไปซื้อที่ดินเราก็ต้องมีข้อมูลแบบนี้แหละค่ะไปก่อน เดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวไปดูที่ดินจริงเสร็จแล้วเราก็จะมีคำถามเกิดขึ้นในคำถามของเราบางครั้งมันอาจจะไปสะกิดต่อมของเจ้าของที่ให้เขาชอบเรา ให้ การเจรจาราคาของเรามันง่ายขึ้นแบบนี้ค่ะอย่างลูกค้าบางคนนะคะที่มาเนี่ยลูกค้าเป็นคนที่เขาซื้อที่ดินเป็นประจำเป็นคนที่เขามีข้อมูลของที่ดินอยู่เยอะมากแบบนี้ค่ะเขาก็จะแบบมีคำถามที่ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็เราสามารถเดาได้ว่าลูกค้าท่านนี้ชอบที่ดินเราหรือไม่แบบนี้เนาะก็เป็นสิ่งที่ต่างคนต่างเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่เราจะลืมไม่ได้ในการที่เราจะดูที่ดินนะคะก็คือเรื่องของ ผังเมืองสีของผังเมืองค่ะ ก่อนหน้านี้หลายๆท่านอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับสีของผังเมืองเนาะ อย่างเช่นสีแดงเป็นพื้นที่พาณิชยกรรมสามารถทำตึกสูงได้ทำอาคารพาณิชย์ ทำ ห้องแถวที่มันติดติดกันได้แบบนี้ค่ะหรือสีเหลืองเหลืองเข้มก็จะเป็นเขตชุมชนแบบนี้ก่อนหน้านี้เราอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญเนาะหรือในบางพื้นที่อาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับผังสี แต่ว่าพอปัจจุบัน เชื่อได้เลยค่ะว่ากฎหมายในเรื่องของการสิ่งปลูกสร้างในเรื่องของการสร้างสิ่งปลูกสร้างกฎหมายในเรื่องของการแบ่งเขตดูแลจากเทศบาลจากอบตแบบนี้ค่ะเริ่มจะ มีความเข้มงวดมากขึ้นแล้วก็กฎหมายในเรื่องของการจ่ายภาษีต่างๆมีความเข้มงวดมากขึ้นดังนั้นนะคะเรื่องของผังสีก็เป็นอีกมุมนึงที่คนซื้อที่ดินจะต้องไม่ลืมนะคะว่าเราควรจะเช็คด้วยว่าพื้นที่ที่เราสนใจหรือพื้นที่ที่เราถือครองอยู่มันเป็นสีอะไร มันทำประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่รู้ตรงนี้แล้วอนาคตเนี่ยเราอาจจะคาดการณ์ในเรื่องของราคาของที่ดินผิดไปได้นะคะเพราะว่า อย่างเช่นเรามีวัตถุประสงค์ที่เราจะซื้อที่ดินไว้เพื่อทำบ้านพักอาศัยถูกไหมคะรองรับลูกค้าที่ทำบ้านแบบนี้ค่ะแต่อยู่ๆแล้ว ที่ดินของเราในบริเวณนั้นมันเป็นสีม่วงลายซึ่งมันเป็นเขตอุตสาหกรรมมันเป็นเขตที่เขาอนุญาตให้ทำโรงงานแบบนี้ค่ะ พอมันเป็นโรงงานปุ๊บคนส่วนใหญ่เขาก็จะมองว่าการที่เราจะไปอยู่อาศัยใกล้โรงงานก็จะมีทั้งมลพิษมีทั้งเสียงมีทั้งกลิ่นแบบนี้ค่ะก็อาจจะทำให้วัตถุประสงค์ที่เราเลือกซื้อ ผิดเพี้ยนไปได้หรืออาจจะทำให้เป้าหมายของเราเนี่ย มันเปลี่ยนไปแบบนี้ค่ะดังนั้นเรื่องของสีผังเมืองแบบนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะลืมไม่ได้ในปัจจุบันนะคะแล้วยิ่งมีเรื่องภาษีมาเกี่ยวข้องเนาะการจ่ายภาษีของการแบ่งพื้นที่แต่ละอย่างก็ภาษีเริ่มต้นต่างกันดังนั้นนะคะถ้าเรารู้ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะทำให้เรา วางแผนในการซื้อที่ดินนั้นอย่างถูกต้องและก็ปลอดภัยสำหรับเราด้วยนะคะเป็นเรื่องของ สีของผังเมือง ก็เป็น เราสรุปมาทั้งหมดที่เราเล่ามาก็ประกอบไปด้วยนะคะก่อนที่เราจะไปสำรวจที่ดินหรือก่อนที่เราจะไปรู้ดูที่ดินแต่ละแปลงเราควรจะต้องรู้อะไรไปก่อนนะคะหนึ่งก็คือเรื่องของพิกัดทำเลอันที่สองก็เป็นเรื่องของรูปแปลงที่ดินเนาะอันที่สามก็เป็นเรื่องของทิศอันที่สี่ก็คือความกว้างของถนนหน้าแปลงนะคะแล้วก็อันที่ห้าก็เป็นเรื่องของสีผังเมืองนะคะว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นสีผังเมืองสีอะไร มันทำประโยชน์ด้านไหนได้บ้างแล้วก็สุดท้ายที่จะลืมไม่ ได้ก็คือเรื่องของสาธารณูปโภคในแปลงนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นถนนข้างหน้าเป็นสาธารณะหรือยังเป็นพระราชบัญญัติไหมเป็นทางจำเป็นไหมแบบนี้ค่ะน้ำไฟเข้าถึงไหมอยู่ในเขตที่ไฟฟ้าถึงไหมในเขตที่ประปาสามารถขยายได้ไหมแบบนี้ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องดูรู้ด้วยค่ะแต่ว่าโอเคเรื่องของสาธารณูปโภคเราอาจจะไปเจอหน้างานได้นะคะซึ่งเราไปดูสภาพจริงได้เราอาจจะประเมินหรืออาจจะถามเจ้าของที่ไปก่อนได้แบบนี้ค่ะนี่เป็นเรื่องที่มันเป็นความสำคัญรองๆลงไปแล้วค่อยเอา สิ่งเหล่านี้ค่ะมาประกอบการตัดสินใจก่อนที่เราจะเลือกที่ดินแต่ละแปลง แน่นอนนะคะว่าที่ดินแต่ละแปลงเนี่ยมันมีข้อดี ข้อด้อยไม่เหมือนกัน เราจะไม่บอกว่าที่ดินไหนไม่ควรซื้อหรือที่ดินไหนควรจะซื้อนะคะเพราะว่าวัตถุประสงค์ในการซื้อของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะแล้วก็ความเร่งด่วนในการซื้อของแต่ละคนไม่เท่ากันในบางแปลงที่เราบอกว่าไม่ควรซื้อ แต่อาจจะมีบางคนที่มีทัศนคติที่ดีหรือมีความสามารถได้มากกว่าเราไปซื้อแล้วทำให้เกิดมูลค่าที่ดีกว่าเราก็ได้แบบนี้ค่ะดังนั้นค่ะ ข้อมูลแต่ละแปลงที่ดินแต่ละแปลงเนี่ยแล้วแต่วัตถุประสงค์ที่เราจะเลือกเนาะแล้วก็แล้วแต่วาสนาของเราด้วยว่าเราไปเจอที่ดินแปลงนั้นแล้วเราถูกจริตไหมเจ้าที่เจ้าทางชอบเราไหมแบบนี้ค่ะถ้าเจ้าที่เจ้าทางชอบเราก็อาจจะส่งให้แบบเราสามารถซื้อที่ดินแปลงนั้นได้แบบนี้ค่ะนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ก็สรุปคร่าวๆในเรื่องของการเตรียมตัวก่อนไปดูที่ดินนะคะเผื่อท่านไหนจะ นำไปเลียนแบบหรือเผื่อท่านไหนมีเคล็ดลับอื่นที่ดีกว่านี้ก็ถือว่าอันนี้เป็นเรื่องของการแชร์ประสบการณ์แล้วกันนะคะจะได้แบบเวลาไปดูที่ดินแต่ละที่จะได้เตรียมตัวได้ถูกนะคะเราจะได้แบบมีข้อมูลในหัวไปก่อนก่อนที่จะไปดูที่ดินจริงประมาณนี้ค่ะแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือการที่เรามีข้อมูลเหล่านี้ไปก่อน เวลาที่เราไปดูที่ดินแต่ละแปลงเราจะได้มีสิ่งเปรียบเทียบกันได้ว่าเอ๊ะแปลงนี้มียังไงแปลงนี้เป็นแบบไหนแปลงนี้ดีข้อดีข้อด้อยยังไงแล้วค่อยมาต่อรองราคาแล้วค่อยมาเทียบราคากันทีหลังแบบนี้ค่ะก็จะเป็นสิ่งที่ดีให้กับทุกคนที่ก่อนจะซื้อที่ดินเนาะแต่ว่าก็อย่างที่บอกละค่ะอย่าใช้เวลาในการตัดสินใจนานเพราะว่าถ้าเราปล่อยเวลาไว้นานนะคะ ที่ดินแปลงที่เราสนใจหรือที่ดินแปลงที่เราคิดว่ามันดีสำหรับเราเนี่ยอาจจะมีคนอื่นซื้อไปก่อนนะคะดังนั้น ถ้าเรามั่นใจแล้วก็ต่อรองราคาแล้วก็ โอนได้เลยค่ะจะได้พอเราได้มาเป็นกรรมสิทธิ์แล้วเราจะได้ลงทุนในเรื่องอื่นกับที่ดินแปลงนั้นนะคะก็เป็นเรื่องของประสบการณ์เนาะ ก็สุดท้ายก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้นะคะ มาดูที่ดินแปลงนี้กันนะคะว่าที่ดินแปลงนี้ ข้อดีมีอะไร แปลงนี้เราก็พูดกันมาบ่อยมากเนาะแต่ว่าเราจะพูดอีกรอบนึงนะคะเพราะว่าเป็นที่ดินที่เรนูซื้อที่ดินแปลงใหญ่6ไร่มาเพื่อมาแบ่งเป็นแปลงย่อย เราขายที่ดินเปล่าแปลงย่อยค่ะเพื่อรองรับลูกค้ากลุ่ม สร้างบ้านเองทำบ้านเองนะคะแล้วก็อีกกลุ่มนึงก็คือกลุ่มที่ เอาที่ดินเปล่าไป สร้างบ้านขายเนาะแต่ว่าสร้างบ้านขายในที่นี้ด้วยเนื้อที่ที่แบบประมาณ2ไร่ขึ้นไปก็อาจจะเป็นบ้านหลังใหญ่เป็นบ้านพูลวิลล่านะคะ เป็นกลุ่มลูกค้าแบบที่ต้องการพื้นที่บริเวณบ้านค่อนข้างเยอะและอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มลูกค้าที่เรา คาดหวังไว้ในใจของที่ดินผืนนี้ก็คือเป็นลูกค้าที่สนใจจะซื้อที่ดินเก็บเพราะว่า โซนที่รายล้อมไปด้วยที่พักอาศัย ที่เป็น แหล่ง หมู่บ้านขนาดใหญ่เช่นหมู่บ้านในสนามกอล์ฟเทนสตาร์ หรือหมู่บ้านที่เป็นพื้นที่ของ คนดั้งเดิมอะค่ะที่เขาแบบมีพื้นที่บริเวณเยอะแล้วก็แบ่งให้ลูกให้หลานทำให้บ้านในแต่ละหลังบริเวณนี้ค่ะมีเนื้อที่เป็น2งานบ้าง1ไร่บ้างอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตรงนี้ก็ รองรับที่อยู่อาศัยด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้เนาะ อีกมุมหนึ่งของที่ดินแปลงนี้คือ ที่ค่ะรัศมี5ประมาณ1กิโลก็จะเป็นโรงเรียนนานาชาติหรือโรงเรียน2ภาษานะคะหรือรัศมี1กิโลไม่เกิน1กิโลก็จะเป็นพื้นที่ของสนามบินอู่ตะเภาประมาณนี้ค่ะซึ่งเราก็มองว่า อยู่ในเกณฑ์ที่เมืองหรือว่าที่อยู่อาศัยจะขยายมาเรื่อยๆยังไงก็แล้วแต่ตรงนี้ก็จะถูกแปลงเป็นที่อยู่อาศัยทั้งหมดค่ะเราก็เลย มองเห็นศักยภาพของตรงนี้ก็เลยมาทำที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินแบ่งขายค่ะ มากไปกว่านั้นค่ะในรัศมีประมาณ3กิโลเมตรก็จะเป็นหาดพลาเป็นทะเลแล้วก็จะมีใครที่อยู่บ้านแถวๆนี้นะคะอยากจะไปพักผ่อนอยากจะไปปิกนิกช่วงเช้าช่วงเย็นที่ริมทะเลก็สามารถไปได้ง่ายนะคะเลยทำให้ที่ดินแปลงนี้ก็เหมาะสำหรับทำที่อยู่อาศัยละค่ะ ทำเลรอบๆนะคะว่าที่ดินแปลงนี้เป็นยังไงบ้างมีบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง นี้นะคะก็
มีรั้วเป็นแต่ละแปลง คือรั้วเนี่ยไม่ใช่รั้วถาวรนะคะ แต่ว่าเป็นรั้วแค่ ให้เหมือนลูกค้าที่เข้ามาดูเองนะคะ สามารถเห็นแนวแปลงได้ชัดเจนว่าแนวแปลงเนี่ยมันอยู่ตรงไหน สามารถจะเดินดูรอบๆ เดินดูเข้าไปภายในได้ค่ะ นี่เป็นสิ่งที่ ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าที่เข้ามาดูเองนะคะ ลูกค้าสามารถจะเข้ามาดูได้ทั้งเช้าสายบ่ายเย็นด้วยเลยนะคะ อาจจะแบบแต่ว่าถ้าแบบสนใจแปลงไหนเป็นพิเศษนัดเรามาได้ หรืออยากจะเข้ามาดูพร้อมกันก็นัดเวลาเรามาได้เลยค่ะ เราก็จะพาเข้ามาดูทำเลตรงนี้นะคะสำหรับ ที่ดินที่อยู่หลังโรงเรียนสองภาษาแปลงนี้นะคะ ถนนด้านหน้าตรงนี้นี่คือถนนหน้าแปลงนะคะ ก็จะมีความกว้างอยู่ที่ 8 เมตรนะคะ ตรงนี้เป็นสาธารณะเรียบร้อยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้เนาะ เนี่ยค่ะ ไฟฟ้าก็อยู่ฝั่งนี้ นะคะ แล้วก็ประปาท่อประปานะคะ ก็จะอยู่แนวถนนฝั่งนี้เลยค่ะ ลูกค้าสามารถที่จะ ต่อมิเตอร์เข้าไปในแปลงได้เลือกตำแหน่งได้เลยนะคะ นี่เป็นบริเวณรอบๆเนาะเราพามาดู ค่ะ บริเวณด้านนี้ก็เช่นกันค่ะ ก็เป็นถนนยาวเลยค่ะ กว้างที่ 8 เมตรนะคะ ตรงนี้นะคะอยากจะบอกว่าเราเปิดถนนของเราเนี่ยไปชนกับถนนที่จะเข้าไปในสนามกอล์ฟนะคะ ซึ่งอนาคตเนี่ยค่ะ พอถนนเชื่อมหากันนะการสัญจรไปมาก็สามารถสัญจรไปได้หลาย ๆ ทางนะคะ เพราะว่าการที่เราทำที่ดินแบ่งขายบางครั้งเนี่ยเราต้องมองภาพกว้างให้ลูกค้าที่มาซื้อที่ดินเราด้วยเนาะว่าลูกค้าที่มาอยู่ตรงนี้ค่ะ ในระยะ 5 ปี 10 ปีถ้าเกิดเขาสร้างบ้านขึ้นมา มันจะมีอะไรบ้างที่เป็นคุณค่าให้กับเขา แล้วก็มันจะมีส่วนไหนบ้างที่เราจะสามารถเพิ่มมูลค่าที่ดินให้กับเขาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ เราก็จะทำไว้ให้อย่างการเชื่อมถนนไปยังถนนสายอื่นๆนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะสำหรับเรื่องของที่ดินเปล่าเนาะ นี่ค่ะ เป็นพื้นที่รอบๆก็จะประมาณนี้ ตรงแปลงนี้นะคะที่เห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็นเนื้อที่210นะคะ210 ตารางวา ก็จะเป็นลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวย แปลงนี้จะสวยค่ะ แล้วก็ได้ถนนสองด้านนะคะ ส่วนแปลงนี้ก็247นะคะ แปลงนี้ ก็จะมีความกว้างของถนนประมาณน่าจะถ้าจำไม่ผิดประมาณ20 กว่าเมตรนะคะ แล้วก็จะมีประปาอยู่หน้าแปลงตรงนี้นะคะ แปลงนี้เป็นแปลงที่ด้านท้ายเป็นแปลงที่6นะคะ แปลงนี้ ตารางวาละ 9,000 นะคะสำหรับที่ดินบริเวณนี้นะคะ ที่เราแบ่งขายเนาะใครสนใจที่ดินแปลงใหญ่ประมาณ200 กว่าตารางวาก็ติดต่อเรามาได้นะคะ แปลงนี้ยังพร้อมให้จองอยู่ประมาณเหลืออีกประมาณ5แปลงนะคะ แปลงนี้เนาะใครสนใจติดต่อเรามาได้เลย โอเค เนี่ยค่ะพามาดู บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู360 องศา ประมาณนี้ รอบๆค่ะ เงียบๆสบายๆนะคะ ตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะคะสำหรับท่านไหนที่มีความกังวลเรื่องน้ำท่วม แถวนี้เนี่ยจะเป็นที่เนินเนาะแล้วก็เวลาฝนตกอ่ะน้ำก็จะไหลไปด้านหน้าฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็ถนนอีกฝั่งหนึ่งตรงนู้นก็จะมีระดับที่ต่ำกว่าเราเยอะเลยค่ะ สมมติน้ำมันเอ่อขึ้นมาปุ๊บพอถึงระดับถนนมันก็จะไหลเอ่อไปฝั่งนู้นเลย ก็จะไม่ได้ท่วมขังอาจจะมีขังบ้างนิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้ท่วมเลย คือขังในที่หมายความว่ารอการ ซึมลงไปในพื้นดินนะคะ ประมาณนั้นเนาะนี่ก็เป็นเรื่องของ น้ำเวลาหน้าฝนนะคะ ประมาณนี้เนาะสำหรับที่ดินแปลงนี้ก็นั่นแหละค่ะ พาทุกคนมาชมนะคะท่านไหนที่สนใจ ที่ดินแปลงนี้ก็ติดต่อเรามาได้นะคะ เดี๋ยวจะใส่พิกัดเอาไว้ให้ ตอนจบไลฟ์แล้วนะคะ จะใส่พิกัดพร้อมกับขนาดแปลงไว้ให้นะคะ ทุกคนจะได้เห็นว่า ทำเลรอบๆตรงนี้มีอะไรบ้างแล้วก็เป็นอย่างไรนะคะ เผื่อแบบว่าจะได้เช็ค สภาพแวดล้อม รอบข้างแล้วก็เช็คผังสีได้นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามารับชมกันค่ะ แล้วก็ไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาชมกันค่ะ ฝากติดตามเพจด้วยนะคะ แล้วก็ท่านไหนที่สนใจที่ดินแปลงนี้หรือที่ดินแปลงอื่นๆในเขตบ้านฉางก็ติดต่อเรามาได้เช่นเดียวกันค่ะ มีหลายแปลงให้เลือกนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ